คุณอาไวพจน์นะครับผมหลังจากที่ครอบครัวนำร่างของคุณอาไวพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาตินะครับได้ตั้งบำเพ็ญกุศลครบ9คืนแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ครับก็มีพิธีแห่ร่างกลับไปไว้ที่บ้านพักเพื่อรอกำหนดพิธีพระราชทานเพลิงศพครับผมโดยมีเนี่ยโอ้โหทั้งศิลปินแล้วก็แฟนเพลงไปร่วมกันอย่างเนืองแน่นเลยนะครับแล้วก็คือจะเก็บร่างของคุณอาไว้100วันนะครับผมและ
นะฮะ ใช่ค่ะ ค่ะ คนไปเยอะมากคืออาไวพจน์เนี่ยเป็นครูแห่งวงการเพลงที่แท้จริงและเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยนะฮะ
คนไปเนี่ยเป็นขบวนเลยไง ครับผม
สมัยมีชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่างานไหนนะงานบวชงานไหนนะอาต้องมีอาไปแหล่
ครับ
นะฮะ
เนี่ยแล้วก็เป็นเหมือนมีการตั้งขบวนแห่เกียรติยศด้วยเพราะว่า เป็นการพระราชทานเพลิงศพไงเราก็อาจจะต้องมีพิธีหน่อยนะครับผมแล้วก็มีข้าราชการร่วมสวมชุดขาวมาตามพิธีแล้วก็ศิลปินที่ไปก็อย่างเช่นคุณแม่ขวัญจิตก็ไปนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณออสนะครับคุณสัญญาพรนารายณ์จอมขวัญกัลยาโอบะเสียงเหน่อนะครับเจเรเชิญยิ้มแล้วก็
ค่ะ
แดนเซอร์ของวงดนตรีลูกทุ่งกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำนะครับไทยพวนโอ้เยอะมาก
เยอะมากนะฮะเขาบอกว่าแห่ขบวนเนี่ยนะฮะแห่กันยาวพอสมควรค่ะหลังขบวนมาถึงบ้านแล้วนะทางออสโฟเอสนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะก็ได้ร้องเพลงของพ่อไวพจน์เพื่อขับกล่อมให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ฟังกันด้วยนะฮะสำหรับร่างของคุณพ่อไวพจน์จะตั้งอยู่ที่บ้านเป็นเวลา100วันค่ะ
เยอะมากเลยอ่านชื่อกันไม่หมดเลย ครับ
เพื่อรอกำหนดพิธีพระราชทานเพลิงศพนะฮะโดยจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมทุกคืนวันอาทิตย์เวลา1 ทุ่มไปจนครบ100วันค่ะ
นะครับผมก็รอติดตามกันนะครับ
นะฮะ จะบอกว่าเนี่ยเพิ่งทราบเหมือนกันเพราะว่าคุณพ่อเพิ่งเสีย
ยังไม่ได้กำหนดวันเนาะ ครับ
ตามความเชื่อเนาะเขาบอกว่าการไว้100 วันเนี่ยมี2แบบ
คือ
บางคนเนี่ยเขาบอกว่ายุคใหม่คนแบบใหม่ก็จะคิดว่า100วันเก็บไว้เพื่อที่ว่าญาติที่ยังทำใจไม่ได้หรือว่าคนที่ไม่สะดวกมางานจะได้มีโอกาสมาไหว้ศพ
ครับ
ส่วนอีกแบบหนึ่งที่มีความเชื่อแบบปรำปราเขาบอกว่า100วันเนี่ยคือวันที่ผู้ตายนะฮะจะต้องรอการพิพากษา
ครับ อ๋อ
ถ้าลูกหลานทำบุญให้มากเวลาพิพากษาปุ๊บอุ้ยบุญมากไปในภพภูมิที่ดี
อ๋อก็เหมือนมีเวลาทำบุญเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นความเชื่อเนาะเป็นความเชื่อ
ใช่เป็นความเชื่อ100 วัน นะของแต่ละที่นะฮะ
ครับผม
เผ็ดมันส์บันเทิง